สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องซุปตาร์ 2550 ในจังหวะที่วงการทีวีเปลี่ยนไป คนสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่องทีวียักษ์ใหญ่เริ่มประสบปัญหากำไรหด และส่อแววจะขาดทุน แต่ปัญหาที่ทั้งช่องกำลังเผชิญอย่างหนัก และต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือเรื่องสมองไหล ทั้งทีมงานยันดาราแม่เหล็ก ต่างถูกดึงถูกดูดไปช่องอื่น และแพลตฟอร์มอื่น รวมถึงผันตัวเป็นอิสระจำนวนมาก และตอนนี้ช่องกำลังประสบปัญหาละครหมดสต็อก ช่องบิ๊กทีวีจึงต้องผุดโปรเจกต์ซุปตาร์ 2550 เป็นการด่วน เพื่อดึงดาราซุปตาร์ของช่องในยุคทองปี 2550 ให้หวนกลับมาคืนจออีกครั้ง กู้วิกฤตขาดซุปตาร์เพื่อดึงผู้ชม โดยที่ซุปตาร์ตัวพ่อตัวแม่ที่ช่องต้องการ คืออดีตพระนางคู่ขวัญ ริวธีรเดช กับแคทน้ำฟ้า ที่เป็นคู่จิ้นคู่กัดกัน ทั้งในจอและนอกจอ ด้านพระเอกริว อดีตเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ และพระเอกหนังร้อยล้าน ปัจจุบันแต่งงานแล้วกับริสา แฟนสาวนอกวงการ หลังจากที่คบหากันได้ไม่นานนัก ใช้ชีวิตแบบสุขนิยม แทบไม่รับงานในวงการเลย กุ้งแห้งผู้จัดการส่วนตัวหางานละครมาให้ ริวก็ปฏิเสธมาตลอด จนกระทั่งโปรเจกต์ซุปตาร์ 2550 ริวจึงยอมรับงาน แต่มีข้อแม้ว่า ริวจะยอมกลับมาทำงานในฐานะผู้กำกับละคร ไม่ใช่พระเอก และริวอยากทำละครเรื่องโฮเทลบางกอก เป็นซีรีส์แบบอเมริกัน แนวโรแมนติกฆาตกรรม ที่มีความลึกลับชวนติดตาม จุดขายคือแต่ละตอนจะมีซุปตาร์มาเป็นนักแสดงรับเชิญ ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของช่องพอดี ช่องเลยไฟเขียวซีรีส์นี้ทันที แคทน้ำฟ้า นางเอกตัวแม่แถวหน้าของวงการ แม้เธอจะปากร้าย พูดตรง ไม่ยอมใคร แต่เธอก็ได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการละครมาครอง แคทน้ำฟ้า เป็นคู่กัดทั้งในจอและนอกจอกับริว ทั้งที่เคยแอบปิ๊งกันอยู่ น้ำฟ้าจะมีโซดา เพื่อนซีและผู้จัดการส่วนตัว หนีบติดตัวตลอดเหมือนเงาตามตัว หลายปีก่อน แคทน้ำฟ้า สร้างข่าวช็อกวงการ โดยการประกาศพักงานในวงการบันเทิง ซึ่งช่วงนั้นมีข่าวเมาต่างๆนานา ว่าน้ำฟ้าท้องบ้างล่ะ มีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงกับริวบ้างล่ะ และอีกสารพัด แต่ก็ไม่มีคำตอบ สาเหตุของการตัดสินใจครั้งนั้นจากปากน้ำฟ้า และเธอก็ผันตัวไปทำธุรกิจเครื่องสำอาง เปิดแบรนด์ของตัวเอง ธุรกิจไปได้ดี กิจการอยู่ตัว มีรายได้เลี้ยงตัวได้สบายๆ หลังจากออกโฆษณาขายครีมของเธอจนติดตลาด เธอก็หายหน้าไป ก่อนจะมีข่าวอีกครั้ง ว่าจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้แต่งสักที ช่วงปีที่ผ่านมา น้ำฟ้าติดการออกกำลังกายอย่างหนัก จนเกิดไอเดียเปิดแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาอีกธุรกิจ การติดต่อให้เธอหวนคืนวงการทีวีของช่องบิ๊กในช่วงนี้ นับเป็นจังหวะดีที่แคทจะได้กลับมามีกระแสเพื่อโปรโมทเสื้อผ้ากีฬาของเธอเอง แต่เธอยังลีลาเยอะ วางฟอร์มไม่ยอมรับงานง่ายๆ พร้อมกับยื่นข้อเสนอกลับไป ว่าริวต้องเป็นพระเอก ไม่งั้นเธอไม่รับเล่น จนริวต้องยอมกลับมาเล่นเป็นพระเอกของละครเรื่องนี้ ควบกับตำแหน่งผู้กำกับ เพื่อให้โปรเจกต์ละครเรื่องนี้เดินหน้าสานฝันการเป็นผู้กำกับละครของริว หลังจากได้พระนางอดีตคู่ขวัญกลับมาเจอกันอีกครั้ง และทุกอย่างก็น่าจะราบรื่น แต่ทั้งช่องกลับยังไม่วางใจ ทาโร่ซุปตาสุดฮอตของพศนี้ของช่อง เลยต้องมาลงละครเรื่องนี้ด้วย เพราะบรรดาสินค้าที่ทาโร่เป็นพรีเซนเตอร์ จะต้องมาลงโฆษณาเป็นพรวน ซึ่งจะการันตีรายได้ให้กับช่องได้ในระดับหนึ่ง ทาโร่ซุปตาคนดังของช่อง เป็นคู่จิ้นสุดฮอตกับสาวลูน่า ซึ่งเธอไม่ต่อสัญญากับช่อง ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระไปแล้ว ทาโร่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใช้สื่อโซเชียลเก่งและใช้เป็น มีแฟนคลับติดตามไม่แพ้ศิลปินระดับโลก ทาโร่ได้รับการดูแลจากผู้จัดการดารามืออาชีพ สร้างภาพลักษณ์ การรับงาน คิวทำงานอย่างเป็นระบบ ไม่แพ้ซุปตาอินเตอร์ การได้ทาโร่มาร่วมโปรเจกต์ นับว่าเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของซุปตาร์2เจเนเรชั่น ช่องจึงมอบหมายงานให้ผู้จัดมากบารมีของช่อง อย่างป้าแก้ว มาทำหน้าที่รวบรวม ทั้งดารา ผู้กำกับ คนเขียนบท และทีมงานทุกฝ่าย ที่ทั้งวางมือไปแล้ว หรือที่ป้าแก้วสามารถล็อกคอล็อกคิวให้มาช่วยได้เป็นการด่วน เพราะมีเวลาเตรียมงานเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น เรียกว่าแทบจะต้องถ่ายไปออกอากาศไปเลยทีเดียว ข่าวการหวนกลับมาประกบคู่กันอีกครั้งของอดีตคู่ขวัญ ริวแคทกับทาโร่พระเอกสุดฮอต ในโปรเจกต์ซุปตาร์ 2550 ของช่องเล็ดลอดออกไป สร้างความตื่นเต้นให้กับติ่งช่องอย่างแรง จนลือกันสะพัดว่าเป็น fake news ช่องเลยอิงกระแสตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันที และการแถลงข่าวครั้งนี้ได้เปิดชื่อซีรีส์ใหม่ Hotel Bangkok ซีรีส์นี้เป็นแนวโรแมนติกฆาตกรรม ย้อนยุคไปในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่มีความลึกลับชวนติดตาม ซึ่งการแถลงข่าววันนี้ก็ฮือฮาเป็นไวรัลมากมาย ทำให้แฮชแท็กซุปตา 2550 ติดอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์และเทรนด์ทวิตเตอร์โลกกันเลยทีเดียว หลังจากเปิดตัวได้อย่างสวยงาม ปัญหาที่ตามมาก็คือการเร่งถ่ายทำซีรีส์ชนิดหามรุ่มหามค่ำ เมื่อป้าแก้วรวบรวมทีมงานทุกฝ่ายได้จนครบ กองละครก็เริ่มเดินเครื่องทันที แต่ทว่างานกลับไม่ค่อยเดิน เพราะนอกจากปัญหาการเร่งถ่ายทำแล้ว ปัญหาชีวิตส่วนตัวที่แสนจะวุ่นวายของเหล่าซุปตาก็เข้ามารบกวนการทำงานไม่หยุดหย่อน ยังไม่รวมปัญหาที่ดารารับเชิญแต่ละคนนำเข้ามาในกองอีกไม่เว้นแต่ละวัน จนป้าแก้วเห็นท่าไม่ดี จึงงัดมาตรการขอให้ทุกคนพักแรมที่กองถ่ายเลย จนกว่างานจะทันตามเป้า โดยใช้โลเคชั่นที่เคยใช้ถ่ายละครเรื่องต่างๆนั่นแหละเป็นบ้านพัก ซึ่งทุกคนก็ไม่มีปัญหา พร้อมใจกันทุ่มเทเพื่องาน แต่การรวมจอมเยอะไว้ในที่เดียวกัน ก็สร้างความโกลาหลให้กับกองละครไม่น้อยเลยทีเดียว การกลับมาร่วมงานกันของริวกับแคทก็ยังคงความจิกกัดขัดคอกันไม่ต่างจากตอนวัยรุ่น แต่ลึกๆก็ได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ และปรับความเข้าใจในข้อผิดพลาดที่ผ่านมา ส่วนทาโร่ก็เป็นสไตล์อ้อนน้ำฟ้า ดารารุ่นพี่ยิ่งสร้างความคอมเมนต์ให้กับริวเพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนชนวนสำคัญที่ทำให้ปัญหาบานปลายใหญ่โตกลับเกิดจากลูน่าคนรักคู่จริงของทาโร่ที่เป็นติ่งริวแอบชอบริวขึ้นมาจริงๆ เป็นเส้นทางรักไหลเศร้ากลางกองขึ้นมาไกลๆ ส่วนใครจะคู่กับใครจะสลับคู่สลับเจนหรือไม่ ต้องไปลุ้นกันต่ออีกที ดาราทุกคนที่มารับเชิญในเรื่องได้รับความสนใจ และมีงานอีเวนต์ตามมา ซุปตาทั้งหลายในวงการต่างติดต่อผ่านจากทุกช่องทาง เพื่อขอเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์จนเต็มทุกตอนก็ยังไม่พอ แถมโฆษณายังเข้าต่อเนื่องจนล้น เลยต้องมีการยืดซีรีส์ออกไปอีก ทำให้ต้องเสริมกองสองเข้ามาช่วยโดยด่วน และดราม่าครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้ ในช่วงโค้งสุดท้ายของซีรีส์ เมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าริสาขอเลิกกับริว พอมีแคทเป็นมือที่3 เรื่องราวครั้งนี้ใหญ่โตเป็นกระแสสังคมหนักมาก เพราะเป็นชนวนการหย่าร้าง กระแสโจมตีถาโถมเข้าใส่แคททุกช่องทาง แคททนรับความกดดันจากกระแสโจมตีไม่ไหว จึงขอถอนตัวจากซีรีส์กลางคัน ทางช่องยอมไม่ได้ เพราะมันจะเกิดความเสียหายมากมายตามมา โดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่ 1 เคน ธีรเดช รับบทเป็นริวธีรเดช ซุปตาตัวพ่อ อดีตเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ และพระเอกหนังร้อยล้าน ปัจจุบันแต่งงานกับริสา สาวนอกวงการ ได้หวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง โดยควบตำแหน่งผู้กำกับและพระเอกของเรื่อง ประกบคู่กับอดีตคู่ขวัญ แคทน้ำฟ้า คู่จิ้นคู่กัดทั้งในจอและนอกจอ คนที่ 2 แอน ทองประสม รับบทเป็นแคทน้ำฟ้า ปากร้าย พูดตรง ไม่ยอมใคร นางเอกแถวหน้าของวงการ จนได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการละคร เป็นคู่กัดทั้งในจอและนอกจอกับริว ทั้งๆที่เคยแอบปิ๊งปิ๊งกันอยู่ หลายปีก่อน แคทน้ำฟ้า ประกาศพักงานวงการบันเทิง ผันตัวไปทำธุรกิจเครื่องสำอาง และเปิดแบรนด์เสื้อผ้ากีฬา จนทางช่องติดต่อให้มาเป็นนางเอกอีกครั้ง เธอจึงหวนคืนวงการบันเทิง เพื่อโปรโมทแบรนด์สินค้าของตัวเอง การได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของแคทและริวทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ และปรับความเข้าใจกันในข้อผิดพลาดที่ผ่านมา คนที่ 3 มีน พีรวิชญ์ รับบทเป็นทาโร่ ซุปตาคนดังของช่อง เป็นคู่จิ้นสุดฮอตในปัจจุบันของลูน่า เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใช้สื่อโซเชียลเก่งและใช้เป็น ทำให้มีแฟนคลับติดตามไม่แพ้ศิลปินระดับโลก การได้ทาโร่มาร่วมโปรเจกต์นับเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของสองเจน และยังเป็นการเรียกบรรดาสินค้าที่ทาโร่เป็นพรีเซนเตอร์มาลงโฆษณาได้อีกด้วย และคนที่ 4 มิ้นท์ รัญชน์รวี รับบทเป็นลูน่า คู่จิ้นสุดฮอตของทาโร่ แต่เธอไม่ต่อสัญญากับทางช่องและผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ลูน่าเป็นติ่งของริว แต่กลับชอบริวขึ้นมาจริงๆ ทำให้เกิดรักหลายเศร้ากลางกองถ่าย ความป่วนของวงการบันเทิงที่เกิดจากโปรเจกต์ซุปตาร์ 2550 จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องซุปตาร์ 2550 ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.ออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 15 กันยายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย